ผมอยากจะมอบเพลงนี้นะฮะให้กับนักกีฬาพาราลิมปิกทุกท่านนะฮะที่เสียสละนะครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาพาราลิมปิกท่านอีกครั้งครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าลึกๆแล้วของเพลงความฝันอันสูงสุดเนี่ยนอกจากเนื้อหาจะบอกว่าเราจะต้องต่อสู้มาเพื่อความฝันเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะต้องมีความเสียสละนะฮะทั้งแรงกายแรงใจในบางครั้งเราต้องเสียสละ เวลานะฮะในการซ้อมเสียสละ ความสุขส่วนตัวเพื่อนี้เพื่อให้ได้ความภูมิใจของประเทศชาติเราในวันนี้
คือ ไปให้ถึงที่ตัวเองฝันเป็น
ถึงที่ฝัน
ultimate dream
ใช่ครับ yes
นะครับเพราะฉะนั้นขอความฝันสูงสุดในวันนี้สำหรับเป็นของขวัญทุกคนและสำหรับนักกีฬาพาราลิมปิกของเราเลยครับ
ครับผม
ครับ
ขอฝันใฝ่ ใน ฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคียจแคลนน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ ยอมแพ้ แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้อง ไทย ขอบคุณมากๆครับผม
คุณกิตินันท์ชินสำ